ไปกันต่อที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีมีการจัดประชุมสภาสมัยสามัญครั้งที่2ครั้งที่ 5 เพื่อติดตามการประเมินผลการพัฒนาท้องถิ่น นางรัตนันท์ตั้งเกียรติพัชระประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในการประชุมสภาสมัยสามัญที่ 2 ครั้งที่ 5 โดยที่ประชุมได้มีการรับรองการประชุมครั้งที่แล้วจากนั้นนายธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีได้แถลงผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ที่วางไว้ของช่วง 5 ปีที่ผ่านมา เพื่อเป็นการติดตามการประเมินผลการพัฒนาท้องถิ่นให้ครอบคลุมทุกด้าน โดยในวาระที่ 3.2 เพื่อติดตามประเมินผลแผนพัฒนาท้องถิ่นยุทธศาสตร์ประจำปีงบประมาณ 2565 มีโครงการทั้งสิ้น 64 โครงการรวมงบประมาณกว่า 141 ล้านบาท แยกออกเป็นยุทธศาสตร์ด้านโครงสร้างพื้นฐานที่ใช้งบประมาณไปแล้วกว่า 41 ล้านบาทนอกจากนี้ยังมีโครงการที่ส่งเสริมด้านสังคมมุ่งเน้นลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเท่าเทียมในสังคมด้านสิ่งแวดล้อมด้านท่องเที่ยวด้านส่งเสริมการลงทุนด้านศิลปวัฒนธรรมและด้านขยะรวมทั้งงบประมาณในการแก้ปัญหาโควิด -19 ที่ทางอบจ.ได้สนับสนุนอย่างต่อเนื่องจนส่งผลให้ยุทธศาสตร์ด้านอื่นๆดำเนินการได้ไม่เต็มศักยภาพแต่ว่าทุกโครงการเป็นไปตามการร้องขอของประชาชนในพื้นที่ได้มีการนำเสนอปัญหาเข้ามาคือได้มีการคิดร่วมกันทำและร่วมรับผิดชอบทำให้โครงการประสบผลสำเร็จและมีความยั่งยืนภายใต้งบประมาณที่เหมาะสมอาทิโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตในพื้นที่ชนบทโครงการถังน้ำเพื่อชุมชนนอกจากนี้ทางอบจ.จันทบุรียังได้เน้นในเรื่องของการทำงานรูปแบบที่เปิดเผยต่อสาธารณชนทั้งงบประมาณและปัจจัยรอบด้านวัสดุอุปกรณ์แรงงานที่มาจากความร่วมมือของคนในชุมชนเพื่อความโปร่งใสตรวจสอบได้ให้เกิดเป็นองค์กรที่ต่อต้านการทุจริตตามเจตนารมณ์ที่มีการประกาศไว้ครับ